เลี้ยงเขาแหละได้
ได้ 400,000ที่ได้
อ๋อเคยได้ใช่ไหมคะ
ได้
ทีนี้ก็ไป ขายลอตเตอรี่ทีนี้เราไม่ได้อยู่แล้วมันหาย
อืม
แบบเฉยๆนะหายไปแบบ2 ปี3 ปีหายังไงก็หาไม่เจอ
แต่ถ้ำก็เข้าไปหาไม่เจอ
จนมากรีดยางอีกทีนึงก็
มันยกกันห้ากันแปดนั่นแหละ
คิดถึ งมากเลยทีนี้ก็เลยมายกขันห้าขันแปดตรงนี้แหละ
ว่าเห็นกวักเงินก็ไปจูไปเจอในถ้ำ
อยู่ๆก็อยากมายกขันห้าขันแปดตรงนั้นแหละก็เลย
เห็นซากกันเลย
ว่าขอให้เห็นซากกวักเงินเด้อกวักเงินอยู่ไหนถึงจะ ตายแล้วก็ไม่เป็นไรขอให้เห็นแต่ซาก
อืม
พอยกเสร็จก็เห็นซากเขาเลยแล้วไม่เน่า
มองไปข้างล่างเห็นมี
เห็นตรงไหนเนาะค่ะตรงไหนคะ
มองไปเห็นเลย ตรงที่ยกตรงนั้นแหละ
ตรงถ้ำ
ตรงปากถ้ำแหละ
ปากถ้ำทางออกเนาะ
ทางออก
อืม
ทั้งที่ว่าลงไปหาลงยังไงก็ไปหาไม่เจอเคย
เคยลงไปหาอยู่สองครั้งไปหาก็ไม่เจอ
จ้ะ
หาไม่เจอคือ
นั่นแหละไปยก
ก่อนที่จะลงไปหาน่ะเพราะว่าเวลาส่องไฟมาน่ะมันเหมือนเราเจอแมววิ่ง
อืม
ก่อนที่ว่าเรามั่นใจว่าเขาจะอยู่ในรูนี้นะ
เจอ
จ้ะ
ก็ลงไปหาก็ไม่เจอ
ทีนี้มันเหมือนกับว่าเราอยู่ข้างล่างปุ๊บเวลาเราได้ยินเสียงซักๆนี้มันเหมือนเห็นแมววิ่ง 2-3 รอบ อยู่ๆเราก็เลยมายกขันห้าขันแปด
ก็เคยกรีดยางก็ส่องไฟก็เจอตาแมวน่ะ
ขอ ว่า ถึงแม้ว่าตายแล้วก็ไม่เป็นไรขอให้เจอซากว่างี้ก็จะ
ส่องมาก็
อืม
นั่นแล้วดูว่าเขาตายไป 2-3 ปีเขาก็ยังอยู่สภาพเดิมที่จริงเขานอนอยู่สวยมากเลยนะแต่เรายกมามันนั่นเฉยๆเขานอน
มันหัก
อืม
มองเห็นซากเขาเลย
จ้ะ
อ๋อ
มางวดแรกน่ะ พอเขาเข้ามาอยู่เนาะมันเป็นเขาเป็นแมวป่า
จ้ะ
เราก็เลยว่า
ลายมัน
แมวกับเก้ามาตัวหนึ่งมันมาจริงงวดแรก91
โอ
91
้
91
ครับ
ไอ้งวดที่ออก9119อันนั้นกับวันพระได้ยินเสียงแมวร้องก็เลยว่า ร้องเหมือนกวักเงินเลย งวดที่ว่ามันออก19หรือ91วันนั้นน่ะที่ว่าถูกที่มานั่นน่ะก็ได้เหมือนกัน
จ้ะ
19
ได้ยินเสียงแมวร้องเหมือนเสียงกวักเงินเลยว่างี้ยังไงก็กวักเงินร้องให้โชคแน่นอนบอกเราไม่ต้องไปซื้อตัวหลวงพ่อเราเอา1991นี่แหละเลขกวัก
ครับ
อืม
เงินเลขรอบแรกที่เขามาอยู่เลย
จ้ะ
ครับ
ก็ดูว่าวันนี้เมื่อกี้ไปจุดธูป ปกติจะไม่พูดถึงกวักเงินเล็กมากับนักข่าวก็ใจตรงกันอีก
โอ้
อ๋อ
<laughs> ไปจุดธูปเมื่อกี้ไปบอกพ่อปู่ว่านักข่าวก็จะเข้ามาทำเด้อพ่อปู่ให้ได้โชคให้ได้เลขถูกออกไปให้เขาได้ โชคออกไป
จ้ะ
กวักเงินนักข่าวเข้ามาเอาเลขนะลูกเด้อให้แม่เห็นเลขถูกให้ได้เลขถูกเด้อลูกมาถึงเขาก็พูดถึงเลย
จ้ะ
มันเหมือนกับว่าเรา ใจตรงกัน
จ้ะใจตรงกันนะพี่เนาะ
<laughs> เราก็จุดธูปบอกก่อนว่า ที่จริงจะไม่เคยพูดถึงกวักเงิน
อืมแต่วันนี้ใจตรงกันเนาะ
อยู่ๆเขาก็
ด้วยกันหมดเลย
อืม
จ้ะด้วยกันหมดเลยค่ะพี่
<laughs> มันเหมือนกับว่าเราไปบอกปู่เสร็จแล้วก็ นึกถึงกวักเงินนะว่ากวักเงิน เรื่องก็ยังไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรด้วยก็เลยว่าเขามาทำข่าวเด้อกวักเงินให้แม่เห็นเลขให้แม่ได้เลขถูกให้เขาได้เลขถูกออกไปว่างี้
จ้ะ จ้ะ
ก็มาถึงเขาก็ว่าอยากนั่นกวักเงินก็พอดีเลยว่างี้
ครับทุกวันนี้ก็คือเอาอาหารอะไรไป
ไม่ไหว้วันทุกวันพระ
วันพ
ทุกวันพระอ๋อ
ระเราก็เวลาเราไหว้ปู
ก็ไม่ได้ไป
ต่างหากเราก็จะใส่
ก็จะเอาปลาทู ข้าวกับปลาทู
จานมาอีกหนึ่งจานแล้วก็ปลาทู
กับ ปลาย่างอะไรเนี่ย
อ๋อ
ได้ปลาย่างเราก็จะใส่อีกต่างหาก
ต่างหาก
อืม
เพราะว่า
เรียกเขา
วันนั้นตอนกลางวันอ่ะ ก่อนที่ว่าเราจะมั่นใจว่ามีแมวอยู่เพราะว่าเราวางปุ๊บข้าวของกวักเงินอ่ะมันหมด มันเหมือนว่ามีอะไรมากินนะวันนั้นยังไงไม่รู้เดินออกมามันเงียบๆมองเห็นแมวอยู่ตัวหนึ่ง เหมือนลูกหลานเขาบอกเขาก็ลงมากินทุกวันแต่เราไม่เคยเห็นตัวเห็นอยู่ข้างเดียว
จ้ะ
เป็นแมว
อืม
ไม่ใหญ่ เป็นแมวสีเหลือง
แมวสีเหลือง
แต่ไม่ใช่ลายของกวักเงินหรอกเป็นสีเหลือง
ถ้ากวักเงินในลายสวย
ครับ
ค่ะ
อืมควักเงิน
กวักเงิน
กวักเงินก็จะเป็นลาย
ลายสอง
ลายเหมือน
เหมือนแมวตำราที่เข้าอยู่ในโทรทัศน์นะไอ้สีเทาลายนั้นน่ะ
อืม
นั่นน่ะลายเขาเลย
ครับ
เสือลาย
ลาย
ควักเงินนี่เห็นตั้งแต่ยังไม่เห็นซากใช่ไหมฮะเคยเห็น
ใช่ก็เขา
เลี้ยง
เลี้ยงมา
ป
เลี้ยงีได้ 2-3 ปี
อ๋ออันนี้
ีนั้นน่ะมากรีดยางเนี่ยมันฝนตกไงฝนตก
ปี 60
ปี60 อ๋อ
ปี 60ฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืน 3-4 วันน่ะที่มันมาร้องแมว
มันหิวข้าวนะ
อืม
แล้วก็บอกให้เอาข้าวให้มันกินน้อยสงสารมันบอก
ปีนั้นไม่มีตังค์เลยนะปีนั้นหมด
โอ้ยจะเอา ตังค์ที่ไหนไปซื้อข้าวสารมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรเลี้ยงตัวเองกันยังเลี้ยงไม่ได้เลยไม่มีข้าวกิน นาก็ไม่ได้ทำ เนี่ยก็บอกให้มันกินไป ก็พอดีก็มีหัวปลาทูอยู่กับมันบีก็
นั้นเป็นหัวปลาส้ม
หัวผสมเนาะ
ก็ไปคลุกเขาก็กิน
แล้วก็ คลุก ก็บอกถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็ให้โชคให้อะไรแล้วเช้ามาก็ถูกเลขนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
อ๋อ
เช้ามาก็ถูกเลขทีนี้ก็
พอวันรุ่งขึ้นหวยจะออกนะ
เขาก็ ไม่ได้ไปไหนเช้ามาเขาก็อยู่ตลอดมาอยู่ตลอด
ทีนี้เขาก็อยู่ แล้วเขาก็ไม่กลัวอะไรเขาก็อยู่เขาก็เลี้ย่งเขาเพราะว่าเราถูกหวย10 บาทเราก็ถือว่าโชคแล้วแหละมาแล้วแหละ
อยู 2 ปี 2 ปี
จ้ะ
ว่างี้
ก็ถูกมาเรื่อยถูกแต่ว่าถูก
ก็เลี้ยงมาตลอด
ไม่เคยซื้อเยอะ10
ทีนี้ก็
จ้ะ
บาท
ได้มาตลอด
5 บาท ถูกทุกงวดถูก5 บาท 10 บาท
ได้รางวัลที่ 5 ก็2 ครั้งรางวัลที่4รางวัลที่2
แล้วก็วันที่2ได้มา
อืมกับกวักเงินใช่ไหม
ได้นะ
แต่ของฝาก
คะ
ตอนเลี้ยงกวางเงิน
เงินที่ก็หาย
ครับ และ
ไปเลย
แล้วก็มายกคัน5คัน8ก็ได้อีกที่ว่าก่อนปีใหม่ช่วงนั้นก็
อ๋อ
รางวัลที่5ก็2 ครั้งอีก
สองครั้งอีก
ครับอยู่ๆหายไปเดินหาตามถ้ำในถ้ำก็ไม่เจอ
หาหมด
หา
ผมหาหมดหาว่า
เรียกหาจนหายังไงก็หาไม่เห็น
ติดกับดักอะไรเขาไหมติดกับดักว่าตายอยู่แถวนี้มันเดินหาหมดมันเดิน
ช่วงนั้นเราขายลอตเตอรี่ไงเราไม่ได้ค่อยมีเวลาเข้ามาดู
ทีนี้ก็
จ้ะ
มาหาในถ้ำลงไปหาซองแบตเตอรี่ทั้งกลางวันและทั้งกลางคืนก็ไปหาดูว่าไปเรียกดูว่าตอนคืนอะไรจะลองไม่ ไปลองโชคดูไปลองฟังเสียงดูก็ไม่มี จนมันบอกไปเราไปยกกันห้ากันแปดตรงปากถ้ำตรงนั้นตรงทางออกตรงนั้น
มันเหมือนกับว่าเราส่องเห็นแมวเห็นตาแมว
ว่าย ก
อืม
นะเราก็เลย
เพราะว่ากรีดยางอยู่ข้างล่างอ่ะซองมามันเหมือนว่ามีแมววิ่งอยู่แต่ว่าหาตัวไม่เจอ
อืม
เห็นแต่ตามันสีเขียวว่าตาแมวแหละ
อืม
ว่ามันวิ่งอยู่แถวเนี้ย
เวลาเรากรีดยาง
ดวงตาสะท้อนแสงไฟ
แต่ว่า
ใช่
สอนแสงไฟแต่ว่าไม่เห็นตัวเห็นแต่ตา
ก็เลยว่าไปยกคันห้าคันแปดตรงปากถ้ำนี่แหละว่า
ก็เลย ไปเราไปยกกันห้ากันแปดดีกว่า
พอยก
ไปยกเสร็จ
ขออธิษฐานก็มองเห็นซากเขาเลย
เพราะว่า
อืม
ทางนี้เขาเดินมาแล้วแหละแล้วทางนี้ก็ส่องไปบอกพ่อ
ตาม
มาดูมันเหมือนคนตายหรือเปล่าว่างี้มันอยู่ในถ้ำ
ตอนแรกคิดว่าเป็นใครเอา พวกเด็กพวกอะไรมาฝังไว้หรือเปล่ามาทิ้งไว้หรือเปล่าก็เลยเข้าไปดู
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นซากเขาหรอก
เอ้าแมวนี่กวักเงินอยู่นี่นี่ ตอนนั้นน้ำมันท่วมอยู่ในถ้ำเลยเปียกแฉะก็เลยจับ
ฝนตกหนักด้วย
ยกมาก็เลยเอาขันห้าขันแปดจากข้างบนเอาไปใส่ไปรองไว้
สอง
ก็บอกให้อยู่ตรงนี้ได้กว่าเงินทั้งนั้นอยากอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ไป
ก็ยกเขาวางไว้อย่างนี้
ให้อยู่
ครับ
ก็มีโชคมาตลอด
ก็หลังจากนั้นก็ได้มาเรื่อยๆ
ครับ
ได้ก็ได้เลยแต่
อีก
อ๋อก็คือไม่เปื่อยไม่เน่าเลย
ว่า ครับอยู่ไง
ก็อยู่อย่างนี้เลย
แห้งอย่างนี้เลย
ก็อยู่อย่างนี้เลยจ้ะใช่
อยู่อย่างนี้
ครับ
ก็วางไว้เปียกฝนเปียกอะไรก็อยู่อย่างนี้เลยก็ไม่เน่าแปลกเนาะว่า
ครับอ๋อ
แมวไม่เน่าเนาะ
จ้ะ
ไม่เน่าอืม
แปลกมากเลยเลย
ปกติมันก็ ถ้าจริงๆถึงว่าไม่โดนฝนมันก็เน่ามันจะ
จ้ะ
สลายไปเลย
สไลด์ไปเลยอันนี้ไม่มีอะไร
ก็เนี่ยมันหลายปีแล้วต้องเลี้ยง
สลาย อันนี้มัน
ครับ
เขา
ดูจนปวกกินอ่ะ
ใน
อันนี้มันปีเข้าปี64 แล้วอ่ะ
เมื่อกี้นี้ มินี่พี่ขอตัวเลขเนาะเรามาดูตัวเลขว่าพี่ขอ
กับปากเงินเนาะ
ขอฝากเงินว่าฝากเงินจะให้ตัวเลขไหนพี่ลองอธิษฐานแล้วก็ขอดูให้
ปักเงิน
FC หน่อย พี่
ฝากเงิน
ฝากเงินเนาะเผื่อจะมีโชคมีลาภอ่ะ
เราจุดธูปเสี่ยงทายเอาก็ได้
นี่เห็นเลยเลย
เพื่อเห็นโอ้สัก
สาธุกดเงินขอเลขเด้อหมดไม่ค่อยมีเลขเด็กตรงๆให้เห็น ให้นักข่าวเขาทำ YouTube ให้ถูกเลขกันทุกคน
ให้เขาได้
แล้วก็ได้ ห้าเนี่ย
ไหน
นี่เนี่ยเลขห้าเนี่ย
เขาเห็นแล้ว
นี่เลขห้าเนี่ย นี่ไงเลขห้าเนี่ย
พูดบัง
นี่ตรงเนี้ย นี่ห้า
เลขสามเห็นแล้ว
นี่เลยฮะ
นี่เลขสามนี่
นี่เลขสามเนี่ย
ดำๆนี่เงา
นี่เลขสามเนี่ย
ใช่เลขสามมาเห็นแล้ว
เลขสาม นี่เลขเจ็ดเนี่ยนี่เลขเจ็ดจะตัดตรงมาตรงนี้
สามอะไรพี่
เลขห้ามีเลขห้าเลขสามเลขเจ็ด
เลขห้าเลขสามเลขเจ็ด
ใช่ตรงเนี้ยมีสาม
5 3 7
ครับ
เลข นี่ไงเลขสามนี่ชัดมากไม่สามก็แปดแหละแต่ว่าสามแหละ
เลขสาม ครับถ้าสามเพราะว่ามันไม่สุด มันไม่ขีดไม่สุดขีดครึ่งหนึ่งน่ะ
สามแหละ
เลขสาม
นี่ลองส่องไปตรงนี้สิเนียงเห็นไหม ตรงนี้ก็มีเลขด้วยนี่เห็นไหมขึ้นแล้วนี่ ขึ้นเลขละ
ขึ้นเลขแล้ว
มืดมืดมองไม่เห็น
อืม มือมองไม่เห็นจริงๆนั่นเนี่ย
ต้อง
นี่ตรงนี้นี่ลองมองมาบะบะชอบตีชอบวิจ้ะ
ในจะส่องไฟให้
ลองรู้สิอย่างนี้ได้ปะ
ทางนี้ไม่เห็น
เห็นไหม
นู่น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 
มืดตื้อๆเลยค่ะ ทางนี้ไม่เห็น
มืดเลยใช่ไหม
นี่จะส่องอ่ะ
ยกอันนี้มันเมื่อกี้นะ
มืดไหม
จ้ามองเห็นแล้ว
เห็นไหม เห็นไหม
แต่ไม่เห็นยัง
เรา
ครับ
แต่ว่าไม่เคยเห็น
จุดธูปบอก
ไม่เคย
ครับ
ปู่
มอง
คุณผู้ชม
แล้วก็บอ
เลข
นี่ครับ
กว่า
ในนี่นะก็จะมองเลขแต่นี่เนี่ย
เลข ซากแมวนะครับ กวักเงินเนาะพี่
กวักเงิน
ชื่อฝากเงิน
กวักเงินโอ้ยสวยมากนะครับ
กวักเงิน
ตัวเลข นี่ไงชัดมากเลย
มองดูมองเอาเห็นไหม
<laughs> ได้เลยใช่ไหม
นี่นะพวกจะมองเห็นมองเห็น
เห็นง่ายครับผม
จดให้หน่อยว่าจะได้ซื้อตามบ้าง
แต่ว่าเห็นชัด
คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาเด้อนะครับนี่
เลขตัวเดียวกัน
ผมเห็นแต่95แค่นั้น ผมจะซื้อกลับเอา9559
9ก็จะเป็น6 6 6 5 6อะไรเงี้ย9 9 5
ในพี่แดงเห็นตรงไหนนะ
ไม่เล็ก
เลขจะเหมือนกันหรือเปล่ามาชี้ให้หน่อยฮะ
เนี่ยผมเห็นอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวชี้ให้ดู
แต่ตรงนี้มันเป็นในมองเห็น
เนี่ย ได้เห็นอยู่ตรงเนี้ยในเลขตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นเลข5เนี่ย
เลขห้าใช่ไหม
เนี่ยเลข5ชัดมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ห้า
ครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นเลข3
เลขสามอ๋อนี่สาม
ตรงนี้จะเป็นเลข7เนี่ย
อ๋อ
ถ้ามองแต่ถ้ามองอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะ
คิดว่า
มาอย่างเงี้ย เหมือนเลข9น่ะ
มันเลขเก้าก็ได้อ๋อ
ครับเลข9 ก็ได้เลข5ก็ได้เพราะ
แม่จดให้หน่อยเดี๋ยวจะได้ซื้อตามบ้างค่ะ
เลข5มันไม่สุดน่ะมันเลข9มันไม่สุดตัดมาก็จะเป็นเลข5น่ะ
ถ่ายรูปไว้ว่ะ
ก็เป็นแล้วสรุปแล้วก็เป็น เก้าก็ได้เนาะ 9
ครับ 9 ก็ได้5 ก็ได้
7 9 3 7เนาะ
ครับ
37
37ก็ได้ ก็เห็นเป็นเลข5เลข3เลข7ถ้ามองเลข5ก็จะเป็นเลข9ถ้าไปยืนมองอาจจะเป็นเลข9
ถ้ามองห่างๆเนาะ
ครับ เพราะเลข5 เลข9มันไม่สุด
ครับนี่เด้อ ครับ
มันก็ตัดมาจะเป็นเลข5เนี่ยในตรงขาวๆเนี่ยจะเป็นเลข5เนี่ยตัดมาอย่างเงี้ย เลข5เนี่ย
ครับนะครับคุณผู้ชมนะครับเลข กวักเงินนะครับกวักเงินเนาะพี่เนาะ
ครับบอกเงิน
กวักเงินแมวที่
แมวป่า
ซากแมวป่าที่ไม่มีเน่าไม่มีเปื่อยนะครับอยู่กับพี่เนงให้โชคมาตลอดแม้แต่กระทั่ง เป็นซากที่ไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วก็ยังให้เลขพี่เนงมาตลอดนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เราให้พี่เนงมาทำพิธีขอตัวเลขนะครับ กวักเงินนะครับก็ตัวเลขก็เห็นแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ ขนาดเขาจะคลอดลูกนะ
937นะครับ 973
ยังมากอด ขาไว้ไม่ให้ไปไหนให้รอเอาลูกเขาแต่ว่าไม่รู้จักลูกแมวไม่รู้ว่าแบบไหน เขามากอดอยู่งั้นน่ะกอดไม่ให้ไปไหนคลอดลูกน่ะ
รกแมวไม่มีเลยตอนนี้อยู่ไหน
มีอยู่ก็ได้มาจาก เขานั่นแหละ ได้มาจากรุ่นหลังรุ่นหลัง้
โอ เดี๋ยวนี้รกแมวก็มี
มี
อยู่นี่นะ
อยู่
อ๋อเดี๋ยว
ให้ลูกสาวได้มา5 อันเหมือนกันนะ ก็ให้ลูกสาวไปอันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มาตากไว้มันโดนฝนก็เลยมันผุมันพังก็จะเก็บไว้ อันหนึ่งหรือ2 อันนั่นแหละ
เดี๋ยวไปขอไว้ขอโชคขอลาภ ครับ กับรกแมวอันนี้คือซากแมวจริงๆนะครับคุณผู้ชมไม่เน่าไม่เปื่อยเนาะ
ครับ ครับ
เอาตัวเลขนี้แหละเอาคุณผู้ชมนะครับจะเป็น937ก็ได้หรือว่า537ก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับเฮงๆรวยๆเด้อสาธุสาธุครับ สาธุได้เลขเลยครับผม